รักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวัน อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ กลับมาดูแลตัวเองหลังจากทำงานหาเงินได้นะคะ หลังทำไปคือมีความสุขมาก ต้องใช้คำพูดว่ามากๆอะค่ะ วันนี้ครบ สาม เดือนค่ะ ยกคิ้วค่ะ แล้วก็ทำจมูกโอเพ่นหลังหูค่ะ เป็นการทำศัลยกรรมครั้งแรกค่ะ แฮปปี้ ใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น
จะเห็นว่าคุณหมอมีการปรับทรงเนาะปรับ slope นะคะ ให้ดูละมุนขึ้นนะคะ จมูกมีความยาวเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูปลายมีเนื้อมากขึ้นนะคะ ทำไมถึงเลือกยกคิ้วไปด้วยคะ
ตาเศร้าค่ะ
อืม
รู้สึกหน้าไม่ละมุนนะคะ
อันนี้ทำยกคิ้วอย่างเดียวไม่ได้ทำตาใช่ไหมคะ
ยกคิ้วอย่างเดียวค่ะ
ยกคิ้วอย่างเดียวแต่ตามาแล้วนะคะ
ตาเดิม
ถ้าดูจากรูปเก่าเนี่ยเห็นชัดเลยว่าชั้นตาสวยมากแล้วก็ธรรมชาติมากนะคะอะไรบ้าง
ใช่ค่ะได้ตา คนชมหมดค่ะ จากที่ไม่ได้เจอกันนานๆ ก็จะทักทุกคนเลยว่าเปลี่ยนไปดีขึ้น หลังทำไปคือมีความสุขมาก ต้องใช้คำพูดว่ามากๆอะค่ะ